โอ้โหเหมือนรู้เลยแสนเซิฟไม่ได้เล่น elsu
แบบเล่นกับเขาครั้งแรกอ่ะต้องแบบเล่นดีๆก่อน <laughs> อย่าเพิ่งโยน เล่นดีๆก่อน แบกเลยครับเดี๋ยวแจกเฮ้ยระดับพี่แสนนี่ต้องให้ผมแบกด้วยเหรอ พี่แสนนี่ต้องแบกผมไหม ไหนขอดูพลัง telannas หน่อยสิว่าจะตึงไหม
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยนี่ไงดีครับพี่
ก็ก็ ก็สุ่มเล่นห้องมาเจอพอดีเลยครับ
สุ่มเลขห้องก็แย่แล้วพี่แม่งตัวเลขมีเป็นล้าน
ผมผมว่าอยากโชว์ elsu ครับไม่ได้โชว์เลยอะ
เว้ย เขาเห็นพี่อยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ก็ไม่ได้เล่นแล้ว
เหมือนเหมือนอยากเล่น elsu แต่ว่าไม่ได้เล่น
พี่โอเคเดี๋ยวก็ได้เล่น
กี่ดาวแล้วครับหกสิบดาวพอดีเลยอะ
ผมหกสิบพี่พี่เท่าไหร่อ๋อโอเคแสดงว่าเราเจอตรึง
ผมก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าครับ ตึงอยู่ครับตีห้าน่าจะตึงอยู่ครับ
เอาเลยเวลาพี่ข้างล่างจะตายไปเนี่ย
ไหวครับไหวครับเจ็บซ้ำเลย
สามารถไหมพี่สามารถไหมฮาชีเนี่ยตายแล้วเนี่ย
First blood. An enemy has been defeated.
มัน damage มันล้นเกินอะเมื่อกี้
นึกว่าจะไม่เล่นกันซะแล้ว
ผมตื่นเต้นมากเลยครับผมได้เล่นด้วยครั้งแรกอะ
เฮ้ยพี่ก็เคยเล่นกับผมไอ้ไอ้แข่งทัวร์นั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าอยู่คนละฝั่งครับอยู่คนละฝั่ง ไม่ ไม่เคยเล่นทีมเดียวกันครับสั้นๆหมดเลยครับ
เฮ้ยพี่จะตื่นเต้นอะไรคนดูพี่เป็นพัน ระวังล่างโดนไดพี่คีล่า ล่างโดนไดพี่คีล่า
You have been defeated. Ally has been defeated.
สี่ตัว มาฟาร์มบูต่อแน่เลย
รวมตัว
แต่บูกูก็โดนนี่หว่า โอ้โห กัน
Everything is in balance.
เอา ต้องโดนซะหน่อยแล้ววะพอเลน มันเดินฟรีเยอะเหลือเกิน
This solar system is most peculiar.
An ally has been defeated.
ล่างมันจะโดนไหน
An ally has been defeated.
ปันดีแทน
戦うのは構わないけど、足を引っ張らないで。
You have been defeated.
โดนรั้วจัดเลยครับโดนรั้วจัดเลยอะล่าง
วงแตกเลย
ไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
เปลี่ยนกันทำเลนอะ ดิ
เฮ้ย รังแกพี่แสนวะ
อุ้ย
เฮ้ย รังแกพี่แสนวะ
โคตรโหดน่ะดูดิผมโดนหลังป้อมสองน่ะเออดูดิ
ละกินสามแล้ว
ดู
มันรอเลยมันรู้มันดู
รู้งานจัดเลยผมบอกแล้ว
แม่งรวยเลยทีละ
Your tower has been destroyed.
ทีม สามแล้ว มันให้ตายไปรุ่นเออ
Enemy has been defeated.
เสียอบ
It is the space around me that moves.
An ally has
กูโดนหาบ่อยอีกแล้ว กูโดนหาป้อมเลย กูโดนอีกแล้วครับพี่ อึดอัดแต่ว่าบอกใครไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าแสนโวยวายเกิน
Has been defeated.
เอาแบกเลยครับแจกเอง
โดนอีกแล้วพี่ ระวังคีร่าเต็มก่อนนะตรงกลาง เฮ้ยมันตีไปแล้วด้วย คีร่าน่าจะอยู่บน พอเล่นอันตีไปแล้วนี่โคตรเจ็บเลย เล่นได้นะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
It is the space around me that moves.
เอาพี่
An enemy has been defeated.
หลุดโพซิชัน
ไปแล้วครับ
ศูนย์ห้า หมายถึงสกอร์ผม
อุ้ย ผมไปแล้วครับสี่ครับ ไม่ใช่คิวนะครับ ตุยตุยไปสี่แล้วครับ
นี่ ผมผมเล่นซับอยู่ อย่านะอุ้มบูอย่านะฮะ
This solar system is most peculiar.
โอเคมีอยู่ขวาเลย ล่างน่าจะกองแห่ ไอรีเล่นบนไปเลย
Your tower has been destroyed.
พี่แสนระวังนะพี่มันหลังขวานะว่ามันเดินตัดทางนี้เลยนะตรงเนี้ย
โจมตี ฟลอเรนติโน
ครับขบวนหนึ่งอะผมดูละ
It is the space around me that moves.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตั้งป้อมห้าวเกิน แรงจังวะ เราไว้พี่เราไว้มันเสร็จก่อนตีแล้ว ไอ้คีราไหม
วิทำไม
เอาหลุดเอา ขอบใจโอ้เมียโทรตามเรียบร้อยเงินฟรี ตัวคีย์ด้วย น่าจะมีคนกลับมากันเรียบร้อย เรียบร้อยก็เฮียแล้วไอ้ฟอร์เรนตีแล้วฟิกแล้ว เอามัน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 
ผมได้กลางนะผมได้กลางผมได้กลาง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค
เอาเลยเอาเลยผมได้กลาง
ได้พี่บอกว่าได้กลางผมก็เชื่อใจในตัวพี่
จัดไปครับ เนี่ยไม่รอด โอเค
Team has destroyed a tower.
เซริก้าฟิกแล้ว
เคลียร์เลนก่อน
เฮ้ยฟอร์เรนวืดว่ะ
Enemy ultimate.
ตาย เราขวาได้ป่ะพี่ผมว่าคีร่ามันยังหลุดอยู่เลยนะ
นี่ไงมาละมาละ
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ทำพี่กูเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ทำพี่กูเหรอ
Shut down.
สกอร์ carry สี่ห้าหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ว่าเกมนี้กูปอกับกิจไงกูรู้สึกเก่งๆว่ะ
Shut down.
Well,
You have defeated an enemy.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหหนึ่งไม่โดนเอาฟิก แจ่มดิ
Your team has destroyed a tower.
Friend or foe, all serve their function.
เริ่มทอยนะไอริต้องไปตกคีไลน์ผมนะ สวยครับ
An enemy has been defeated.
น่าต้องไป object ว่ะพี่
Experienced this before.
เราไปตี object เดี๋ยว ทำงี้เดี๋ยวแม่ง late
รู้สึกเก่งๆจัดเลยครับ
ยิงทำไมอะพี่ เออเดี๋ยวก็ต้องเล่นด้วยกันอีกเยอะ
ไม่ไม่ไม่เคยเล่นด้วยครับ
Me that move.
แล้วผลละ
ผมมานะ
มันยังไม่ได้ตีนะพี่ครับพี่ ให้รีบไปตบไอ้กีฬาดีวะเฮ้ยไม่มีทอย ถ้าต้องรอทอยอย่าชัวร์ หาตังค์ไปก่อนก็ได้ กีฬาจะตายพี่
เอาละไปจัดการมันได้แล้ว
อุ้ย มึงวิญญาณติดหลังกูด้วยเหรอเนี่ยเหยียบกูเหรอวะ แย่แล้ววะพี่เราเสียก๊อตแน่เลยเราไม่มีตัวเปิดแมปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวันให้ไปป่ะครับ
เฮ้ยเกินไปพี่เราจะตายไปด้วยกันปะไปตายด้วยกันดีกว่าพี่แสนพี่แสนเคลียร์ล่างเลยพี่พี่แสนพี่แสนเคลียร์ล่างไหม
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือหกหมื่นเดี๋ยวหกหมื่นโอเคครับเก็บเอาสแต็กปะ
โอเค เดี๋ยวไม่ไม่พี่ไปเดี๋ยวผมดักคีล่าน่าจะมาหิวเอาพี่อะ
แชมป์หมดแล้วนะ มันน่าจะเปิดของอยู่นะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยไงเป็นไงพี่จุดพลิกผัน
อุ้ย
ของจริงไหม
อุ้ย
โคตรฟุกไอ้สัส
ของจริงอ่ะ
โอ้อะไรกันครับเนี่ยดวงคนมันจะได้อะเนาะ
แบกเลยครับแบกเลยครับแบกเลยครับเดี๋ยวแจกเอง <laughs>
ว่าทีน้องดวงพี่มาสมพงกับดาร์คสเลเยอร์ว่ะ กีฬาหายพี่ระวัง น่าโดนจัดน่าโดนจัดน่าโดนจัด
คีคีร่านะคีร่าอยู่หลัง ผมเจ็บผมเจ็บผมเติมได้ก่อน
โอเคพี่ผมเห็นแล้ว คาชิสับไปแล้วอะ หมายถึงอันเตีย ชิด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 ต้องแข็งวะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่โดนยิงฟรีแน่กู เฮ้ยมันเน่งหน้าตายจัดเซริก้า เงาซ้าย ใช่ไหมนี่ไง
อุ้ย
ไปพี่ตรงกลางมันคือโอกาสของเรา
ไม่ครับ
ผมยิงเรียกอันติมัน มันอันติไปแล้วพี่
คีคี คีคีร่าน่าจะเข้านะคีร่าอุ้ยมาละมาละ
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่พี่เฮ้ย มันเล่นยากอยู่ แตกแตกแตกไม่มีเกิดด้วยพี่มันไม่มีอันติมันไม่มีอันติทาชิอะ
ตีบ้านได้เหรอครับ
เฮ้ย
แต่ก็แบกจัดเลยครับ
หมายถึงสกอร์พี่ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ผมหรอก
แต่ก็น่าจะแบกจัดเลยครับตายไปห้าตัว
ไม่แต่พี่ก็ฮิวห้านี่
Look into me and see.
ไงไงสกอร์พี่ก็โหดนี่หกห้าสองโอ้โห carry ตัวแบกเลยตัวตึง